สวัสดีค่ะก๋วยเตี๋ยวลุยสวนไหมคะ โอ้สวัสดีค่ะก่อนแล้ววันนี้พี่แนนจะมาทำอะไรคะ อุ้ยเอาเที่ยงหายโอ้โห แนนจะมาทำอะไรแนนจะมาขายของค่ะบอกดิ แนนจะมาขายของค่ะ โอ้ย แนนขายอะไรคะ เอาแนนขายอะไรคะ
นี่แหละกูดีแหละ
เอาแนนขายอะไรเร็วๆ
ไม่สิ
เฮ้ย เอาแนนขายอะไร เอาบอกพี่ก่อนแนนขายอะไร
โอ้
อ้าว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  เอาเร็วๆแนนขายอะไร ผัดหมี่หมูทอดเตี๋ยวลุยสวนเลยค่ะ เอาเร็วๆขายของเร็วๆจะได้เข้าบ้านเร็วๆ ผัดหมี่หมูทอดก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเลยค่ะ อ๋อแนนร้องเพลงให้ฟังเหรอ
เอ้ยไม่เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวเขียนดีๆเขียนดีๆ เขียนดีๆ ผัดหมี่หมูทอดไหมคะ แนนมาช่วยขายของเหรอวันเนี้ย นะ
ไม่ได้ช่วยขายของแนนบ้าป้าแม่
อ่ะ อ่ะแล้วแนนออกมาทำไม
มามา
แนนไม่ช่วยขายของแล้วแนนออกมาทำไม
ปีปึ๊บ
ไม่เอาไม่ปิดไม่เอาเอาเอา
ปี หรอ
ไม่เอาไม่เอาอ่ะ เอาเร็วๆ
ไก่
อ้าวหมูไหมคะหมูไหมคะ เอาร้องเพลงก่อน
ไก่
เออ หมูค่ะ
โดน ปะมี
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนไหมคะ
ไออ้วม
ผัดหมี่หมูทอดก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเลยค่ะ
ไก่
สวัสดีค่ะ
เจอเจอเจอ อืมอืมอืม อืม
อ่าเก็บเอาเข้าสี่สิบค่ะขอบคุณค่ะ อ่าปิดอ่า
ก็จะมาวันนี้
อ้าวอ้าวพับมือเหรอ อ้าวตังหายไปไหนอะแนนขโมยอะดิ
คุณยายยายไม่ได้ขโม
อ๋อ
ย
ผัดหมี่ไหมคะหมูทอดเลยค่ะเอาเร็วขายของเร็ว
แต่
ผัดหมี่หมูทอดก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเลยค่ะ เอาช่วยขายก่อนเอาไปเก็บมา
โจ
ไปเลย มาเก็บมาเร็วๆ ผัดหมี่หมูทอดก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเลยค่ะ โอ๊ย เอาเร็ว เอานั้นนั้นพี่แนนไปก่อนนะ แนนขายของก่อนนะคะสวัสดีค่ะด้วย แนนขายของก่อนนะคะ นี่ เร็ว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  อ้าวอ้าวอ้าวบ๊ายบายแนนขายของกันค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามนันนุ่นด้วยนะ
อะไรนะ
ติดตามนันนุ่นด้วยนะ
อ๋อติดตามแนนนุ่นเหรอโอ้อย่าลืมติดตามแนนนุ่นด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย